บัดนี้เธอได้มาขอนิสัยคำว่าขอนิสัยแปลว่า มาขออยู่ร่วมในสำนักของครูบาอาจารย์เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยเป็นต้น ได้ขอให้เราเป็นพระอุปัชฌายะคำว่าพระอุปัชฌายะแปลว่าผู้ดูแลความทุกข์สุขและความประพฤติของเธออย่างหนึ่ง แปลว่าผู้นำเข้าหมู่เข้าคณะอย่างหนึ่งแปลว่าผู้เพ่งโดยตระหนักอย่างหนึ่ง คำว่าเพ่งโดยตระหนักหมายความว่าบุคคลที่จะได้บวชในพระธรรมวินัยนี้เป็นหน้าที่ของผู้อุปัชฌายะจะได้พินิจพิจารณาว่าสมควรหรือไม่สมควรอย่างไร บุคคลที่พระธรรมวินัยไม่เห็นว่าไม่สมควรและไม่ยอมให้บวชมีอยู่หลายประเภทด้วยกันเช่นมีอัฐบริขาร อย่าง ที่สำคัญอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นขาดประคตเอวไปอันหนึ่งขาดบาทไปลูกหนึ่งสังกติอะไรอย่างเงี้ยบวชไม่ได้ หรือเป็นผู้ที่มีอายุน้อยเกินไป แม้นับในครรภ์6 เดือนแล้วก็ยังถึงวันบวชก็ยังไม่ได้20อยู่นั่นแหละอย่างนี้ก็บวชไม่ได้ หรือมีอายุมากเกินไปจนกระทั่ง ตามวินัยกล่าวว่าจนกระทั่งซักจีวรก็ไม่ได้ แก่มากเกินไป แล้วก็ เป็นคนที่มีโรคที่สังคมรังเกียจรักษาไม่หาย เป็นคนที่เคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มีชื่อเสียงโด่งดัง ติดคุกติดตารางมีเป็นมือปืนร้อยศพพันศพอะไรต่างๆเหล่านี้นี้ห้ามบวชนะ บัดนี้เราได้พิจารณาว่าเธอเป็นผู้ปราศจากบรรพชาโทษเหล่านั้นจึงได้กล่าวคำว่าปฏิรูปังก็สมควรที่จะรับการสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้บรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยในวันนี้ได้ โอปายิกังไว้ชอบดูอุบายในการสวดการท่องการลุกการรับการประเคนกุศลเวชาเหล่านั้นที่มีไว้ ก็มีอุบายนั้นพอสมควรภาษาทิเกนะสัมปาติหิเธอจงยังการพืชปฏิบัติถึงพร้อมด้วยอาการเดินหน้าเลื่อมใสบุคคลที่จะได้บวชในพระธรรมวินัยนั้น ไม่ใช่นึกอยากจะได้นึกอยากจะบวชก็ได้บวชไม่ใช่ต้องประกอบไปด้วยขณะสมัยช่องโอกาส4ประการ1ได้ชาติเกิดเป็นมนุษย์2ได้พบพุทธศาสนา3เกิดในตระกูลที่บิดามารดาเป็นสมาธิฐิ4ตนเองก็มีฉันทาติยาศัยในการบรรพชาอุปสมบทกิจโฉมนุสสปฏิลาโภการกลับได้ชาติเป็นมนุษย์เป็นบุญญาลาภของชีวิตพระอัคราจารย์ขยายความ พุทธภาษิตบทนี้ว่า ท่านได้เอาคน มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานในโลกนี้มาเปรียบเทียบกันแล้วท่านก็เปรียบเทียบออกมาว่าใน2 ล้านวิญญาณนะมาเกิดเป็นมนุษย์เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเอง นอกนั้นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหมดนะดังนั้นใน2 ล้านมันก็เกิดเป็นมนุษย์แล้วยังไม่ได้บวชอีกเป็นคนบ้าใบ้บอดหนวก เป็นคนพิการ หรือเป็นคน ไม่มีศรัทธา หรือเป็นคนไปเกิดในดินแดนที่ไม่มีพุทธศาสนาหรือตายเสียก่อนอายุ20 ปีนี่ก็ไม่มีโอกาสได้บวชเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเรามีโอกาสได้บวชก็จงตั้งใจประกอบกรณียกิจ อย่าได้ประมาท รีบทำคุณงามความดีให้มาก การที่สองเกิดทันพุทธศาสนาพุทธศาสนานั้นไม่ได้มีคู่กับโลกตลอดไป พุทธศาสนานั้นยากนักที่จะเกิดขึ้นนะเพราะว่าพระเจ้าแต่ละองค์กว่าจะได้ตรัสรู้เนี่ยบำเพ็ญบารมีนานเหลือเกินเลย สี่อสงไขยมหาแสนกัปอะไรนั่นนานเหลือเกิน แค่กัปเดียวก็นานเหลือเกินอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นพระองค์ตรัสรู้แล้ว ก็บังเอิญว่า เราพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเกิดในระหว่างที่พุทธเจ้าประกาศศาสนาอยู่ 5,000 ปีนะพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว แต่ศาสนาของพระองค์ยังอยู่ เรามาเกิดในช่วงนี้พอดีก็มีโอกาสได้บวช ถือว่าเป็นบุญญาลาภประการที่สองนะนั้นอย่าประมาทในชีวิตระหว่างบวชก็ตั้งใจทำคุณงามความดีให้มาก ประการที่สามเกิดในตระกูลที่บิดามารดาเป็นสัมมาทิฏฐิ คนที่เกิดใน อยากจะบวชแต่พุทธแต่พ่อแม่ไม่ยอมให้บวชเนี่ยไม่อนุญาตก็บวชไม่ได้เหมือนกันนะบวชไม่ได้ พ่อแม่ไม่เห็นประโยชน์ในการบวชก็ไม่อนุญาตให้บวชก็หมดโอกาสที่จะได้บวชนะ ประการที่สี่ตัวของเราเองก็มีฉันทะยาศัยในการบรรพชาอุปสมบทคือมีศรัทธาในการบวช อาจจะข้างสาเบื้องต้นดีอย่างไรแต่เราไม่ยอมบวชไม่มีใครบังคับเราได้ ฉะนั้นต้องประกอบด้วยขณะสมัยต้องโอกาสสี่ประการนี้จึงจะได้บวชในวันนี้นะ ประการต่อมาจึงได้กล่าวคำว่าชาตเคธานิเถโรเมหังพาโลหัมปิเถระสะพาโลซึ่งมีความหมายว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระและพระเถระก็เป็นภาระของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระหมายความว่าเถระฝากตัวอยู่ในความดูแลของพระเถระทั้งหลายมีครูบาอาจารย์เป็นต้นให้ว่ากล่าวตักเตือนอบรมสั่งสอน สิ่งใดไม่ถูกไม่ควรห้ามปรามไม่ทำสืบต่อไปสิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีแนะนำทำให้มากขึ้น อย่างนี้ชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระส่วนคำว่าพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้านั้นหมายความว่าเธอได้ฝากตัว อายุเธอได้ประวารณาตัวต่อพระเถระทั้งหลายมีครูบาอาจารย์เป็นต้นว่ายามใดที่พระเถระไหว้วานให้ทำกิจของพระศาสนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่ถูกต้องนะที่สมควรเธอก็จะทำให้ตามสมควรตามกำลังตามความสามารถตามโอกาสเป็นต้น ฉะนั้นเรากับเธอทั้งสองจึงมีอุมาแค่บิดากับบุตรในทางธรรมตอนนี้ไปพระสงฆ์ทั้งหลายได้ยกเธอขึ้นเป็นสามบัณฑภิกษุในพระศาสนา ชื่อของเธอนั้นเป็นภาษาไทยก็เป็นมงคลนามแต่ว่าขัดต่อการสวดกรรมวาจาตั้งชื่อให้ใหม่โดยถือเอาวันเกิดเป็นนิมิตหมายตั้งชื่อให้ใหม่ว่ามหาคุณธรรมโมเมื่อกุศลทั้งสองถามเธอว่ากินนาโมสิตอบกับท่านว่า อหังพันเตมหาคุณธรรมโมนามะ ชื่อของเป็นผู้ชื่อของผู้อุปชายะชื่อว่ากัลยาณรโตเมื่อกุศลทั้งสองถามเธอว่าโกนามเตอุปชายโยแปลว่าพระอุปชายะเธอชื่ออะไรตอบกับท่านว่าอหังพันเต อุปชายโย อุปชายโยเมพันเตอายสมากัลยาณรโตนามะตอนนี้ไปจะได้บอกเครื่องอัฐบริขารมีบาทจีวรเป็นต้นหวังผลให้เธอจำได้หลังจากบวชแล้วจะได้พิทุอธิษฐานและเก็บไปใช้เป็นบริขารของภิกษุใหม่สืบต่อไป
เข้าไปใกล้หน่อยเข้าไปใกล้ใกล้
ทำมี
มือซ้ายสอดมือซ้ายซ้ายสอดเข้าไปดิ หัวเข้าไปมือซ้ายสอด ไปรับธรรมะพันเต
พนมมือพนมมือพนมมือ
พนมมือใกล้ๆพนมมือ
ปฐมังอุปชังคาหาปิตโปอุปชังคาหาปิตวาปัตตาจีวลังขิตพันเตอยันเตปโต
อามะพันเต
มีบาทของเธอ อายังสังฆาติ
อามะพันเต
มีผ้าสังฆติหรือผ้าผ้าหรือผ้าห่มซ้อนของเธออายังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
ปาตราสงฆ์คือจีวรสำหรับผมอายังอันตรวาสโก
อามะพันเต
ปาตระวาสโกคือสบงสำหรับนุ่งไขตามุมิโอกาเสติทาหิให้ การออกไปการออกไป สุดท้ายแล้วลุกยืนลุกยืนได้
พนมมือไป เดินพนมมือไป
นั่งไง แล้วมันเข้าชิดมานี้ก็ได้ชิดมา ชิดมานี่ไม่ต้องประเภทก็ได้ชิดมานี้นั่งแบบนี้ชิด น่ะชิดมา อะไร เมื่อก่อนไปชุบขานกกระยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ มหาคุณธรรมโม อายสมโตกัลยาณรัตสะอุปทาเปโค
อุปสัมปทาเปโค
อุปสัมปทาเปโค ยาติสังกัสสะปะตะกรังอหังมหาคุณธรรมังอนุจาจยัง อติวัตพังอสันตังอติวัตพังมาโตวิสาติมาโตมัตุอโหสิเอวันตังสุจิตันติ เอวันตังสุจิตันติปัสสิเต เอวรูปา อาปาทาทุกขัง ธัมโม จิวาโส โส โส อัปมาโร
มีหนังสือเขา
อนุโสติ
ตรวจเวลาสวด ตรวจเวลาสวดเวลาเขาสวด
อันนี้ได้
ภูจิโต
มีคำ
นาสิราชโต
ก็ดู
อนุญาโตติ